ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะ โดยเฉพาะ พี่น้อง FC ที่อยู่ในประเทศไทยและที่อยู่ต่างประเทศ พ้อกันอีกแล้วกับ YouTube ช่องลาวอีสาน โดยได้นำเรื่องเล่าการติดเชื้อโควิด 2019 ในแต่ละมื้อในแต่ละเว้นมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้กัน และก็นำเรื่องเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดอยู่ในประเทศไทย และที่อยู่ต่างประเทศ เอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้หูจักกันนะครับเนาะว่าแต่ละมือ มันเกิดเหตุการณ์เอียงขึ้นอยู่ในประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นก็แต่ละมือก็มีหลายเหตุการณ์เนาะครับเนาะ แต่ว่าทางช่องลาวอีสานนี่เอามาเพียงแต่ละเหตุการณ์เนาะครับ คนอันใดได้ก็เอาอันนั้นมาเนาะครับเนาะ
ครับพ้อกันมื้อนี้เป็นวันที่ 5 เดือนกันยายน 2564 แล้วครับเนาะ ช่อง YouTube ลาวอีสานพาพ่อแม่พี่น้องไปทางประเทศเกาหลีเหนือนะครับ ในหัวข้อที่ว่า เกาหลีเหนือเมินซิโนแวค ครับ จะเป็นอะไรก็มาฟังรายละเอียดกันนะครับเนาะ ครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเกาหลีเหนือได้ปัดวัคซีนของซิโนแวค โดยให้เหตุผลว่าต้องการให้เอาไปมอบให้กับประเทศ ที่มีการระบาดรุนแรงมากกว่านี้ โฆษกของยูนิเซฟเปิดเผยว่ากระทรวงประชาชนของเกาหลีเหนือ ได้ระบุถึงวัคซีนโควิดทั่วโลก ที่ยังบ่มีจำนวนจำกัด และอัตราการติดเชื้ออยู่ในระดับสูงของประเทศที่มีรายได้ต่ำหลายๆประเทศอยู่ในโลก และอาจจะมีการติดเชื้อต่อไป ยังคงการ แจกจ่ายวัคซีนโคแวค ในช่วงบ่กี่เดือนข้างหน้าหากต้องการวัคซีนดังกล่าว จนถึงขณะนี้เกาหลีเหนือ ยังมีได้รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อ โรค โควิด 2019 ที่แท้จริง และ ได้ใส่มาตรการหลายอย่างในการป้องกันการระบาดรวมถึงการปิดพรมแดนและห้ามการเดินทาง อยู่ภายในประเทศของเกาหลีเหนือ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเกาหลีเหนือได้ปฏิเสธวัคซีนโควิดจากบริษัทแอสตราเซเนกา เนื่องจากเกาหลีเหนือมีความกังวล เรื่องผลข้างเคียง แหล่งข่าวอ้างอิงจากการรายงานของสถาบันเพื่อยุทธศาสตร์ความมั่นคง แห่งชาติ ในเกาหลีใต้ ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับสำนักข่าวกรองของเกาหลีใต้ สถาบันดังกล่าวระบุว่าเกาหลีเหนือมิได้กระตือรือร้นที่จะรับวัคซีนบริจาคจากประเทศจีน เนื่องจากความกังวลเรื่องประสิทธิผลของวัคซีน แต่ให้ความสนใจกับวัคซีนที่ผลิตในรัสเซียเสียมากกว่า ในปัจจุบันนี้มีหลายๆประเทศรวมทั้งอุรุกวัย อินโดนีเซีย และไทย ต่างใช้วัคซีนซิโนแวคของประเทศจีน ฉีดไขว้ให้กับประชาชน เพื่อ วัคซีนของบริษัทอื่นที่จะได้กระตุ้น ป้องกันโควิด 2019 ให้ดีขึ้นกว่านี้ กับอันนั้นเป็นการ ที่เกาหลีเหนือปฏิเสธ วัคซีนซิโนแวคจากประเทศจีนนะครับเนาะ
ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เบิ่งช่องลาวอีสานแล้ว เมื่อเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดติดตาม หรือกดแชร์ให้เด้อครับเด้อ ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับ รายการของช่องลาวอีสาน ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ